ผู้ใดก็ตามที่มีบุญมีบารมีมีสติปัญญาก็จะได้ระลึกว่าถ้าเป็นการกระทำใดๆก็ตามก็จะส่งผลให้เราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเรื่องกรรมเป็นอจินไตยบางครั้งบางคราทำกรรมอะไรไว้ก็อาจจะได้รับผลในทันทีบางครั้งทำกรรมไว้ก็อาจจะได้รับผลในอนาคตบางครั้งก็สั้นบางครั้งก็ยาวก็แปลว่ากรรมเป็นเรื่องที่อยู่ที่เจตนาอยู่ที่ใครทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำกันไว้ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในช่วงพุทธันดรเป็นช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นช่วงที่มนุษย์อยู่ด้วยสัญชาตญาณและในที่สุดเมื่อมนุษย์มีสัญชาตญาณก็จึงเข้าใจผิดคิดผิดและจึงทำผิด เข้าใจผิดมนุษย์ก็จะมีอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภความหลงและเป็นผู้ที่สะสมปัญหาเรื่องของอาสวะกิเลสไว้ตลอดเวลาและคิดว่าเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะอยู่ชนชั้นใดใดๆก็ตามหากไม่ได้รู้ความจริงไม่ได้รู้ธรรมะไม่ได้รู้สัจธรรมก็จะกลายเป็นผู้คิดว่าสิ่งที่ตัวเองได้พูดดีที่เรื่องได้คิดได้ทำนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสมและดีงามแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้รู้ได้ได้คำเข้าเข้าใจแม้ในสมัย พุทธกาลก็ยังมีเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ยังมีความเข้าใจในพระธรรมอันคาดเคลื่อนและบางคนก็ไม่เข้าใจก็จึงพากันได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะขอพระธรรมอันประเสริฐไม่ว่าการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้เรียนรู้มาก็บางครั้งบางคราเทพเทวดาทั้งหลายก็ไปความไปขอความรู้อันเนื่องจากตัวเองก็ไม่มีความรู้ชัดเจนต่างคนก็ต่างคิดต่างคนก็ต่างเข้าใจแม้แต่เรื่องมงคลต่างคนก็ต่างมีแต่ประสบการณ์ที่ได้เล่ากันมาที่ได้จดจำกันมาที่ได้ปลูกฝังกันมาจึงไม่รู้ค่าจึงไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามก็จึงตกลงกันไม่ได้จึงพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงถาทยายว่าความเป็นมงคลนั้นมีอะไรบ้างก็จึงเป็นที่มาของมงคลสามสิบแปดเราก็จะมาพูดกันว่าพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ยุติไม่ให้เกิดการบาดหมางไม่ให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและให้เกิดประโยชน์ดังนั้นประโยชน์ของพระพุทธเจ้ามากมายมหาศาลเป็นเพียง ความรู้ที่พระองค์ได้เอามาแจกแจงก็ถือว่าช่วยเหลือสัตว์โลกได้มากมายมหาศาลเราก็จะได้เห็นว่าในทุกยุคทุกสมัยที่เราทั้งหลายทั้งปวงคาดเคลื่อนไปจากพระธรรมคำสั่งสอนชีวิตก็มีแต่ความตกต่ำชีวิตมีแต่เสียหายทั้งทั้งก็มาเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนาแต่ก็ยังไม่มีโอกาสทำความเข้าใจแตกต่างกับบรรดา ผู้ที่แต่เกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้าก็จึงยิ่งเข้าใจผิดก็จึงเป็นผู้ทำผิดและเป็นผู้ที่ไม่เห็นผลไม่เห็นโทษไม่เห็นสิ่งใดที่จะติดตามมาก็จึงมีแต่ความเข้าใจในทิศทางเรียกว่ารักตัวเองเมื่อรักตัวเองนั้นก็จึงเป็นอุปนิสัยที่เรียกว่าเป็นความยึดเป็นความหวงเป็นความห่วงและในที่สุดใครก็ตามที่มีอุปนิสัยที่เรียกเข้าไปครอบครองโดยไม่เห็นสัจธรรมผู้นั้นก็จะอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกิดขึ้นของความพยาบาทที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าไม่รู้ ว่าความพยาบาทนั้นมีโทษอย่างไรและไม่รู้วิธีแก้ไขไม่รู้ว่าจะดับด้วยอย่างไรไม่รู้จะใช้ธรรมะข้อใดที่จะมาเป็นตัวเยียวยาที่จะมาเป็นตัวทำให้เกิดความ <coughs> ยุติและก็ดับลงเพราะมนุษย์เมื่อมีไฟอะไรที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟแห่งความโกรธไฟแห่งความโลภไฟแห่งความหลงถ้าขุดโผล่ขึ้นมาในใจแล้วยากที่จะดับยากที่จะทำให้ยุติหายขาดไปพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้ที่บอกกล่าวพยายามเอาธรรมะที่เป็นเครื่องปฏิ <coughs> เป็นปรปักษ์เป็นเครื่องของการดับในสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนนั้นมีแต่ความพยาบาทพระพุทธองค์ก็ให้พยายามที่จะพิจารณาว่าเรานั้นมีอุปนิสัยแห่งความพยาบาทก็จะต้องเป็นผู้หาธรรมะที่เรียกว่าทำให้เกิดความร่มเย็นทำให้เกิดความ <coughs> ยุติทำให้เกิดความอาโหสิทำให้เกิดความรู้สึกแห่งการคลายปล่อยวางพระพุทธองค์ก็จึงให้ผู้ที่มีอุปนิสัยแห่งความพยาบาทให้ใช้ปัญญาด้วยการใช้ ความเมตตาให้เป็นสมาธิให้เป็นจิตที่จดจ่ออยู่กับความเมตตาความเมตตานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นแต่ละความโกรธละความ คาดแค้นอาฆาตพยาบาทสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้ว่ามนุษย์เมื่อมียาเมื่อเมื่อมีโรคใดๆแล้วจะไม่มียาสิ่งใดที่จะดับความพยาบาทได้ความโกรธความแค้นได้แต่ถ้าผู้ใดก็ตามได้มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระพุทธเจ้าได้พบพระธรรมคำสั่งสอน ได้ศึกษาเล่าเรียนก็จะรู้ว่าพระพุทธองค์นั้นมียาดียาก็คือความเข้าใจปรับทัศนคติให้เห็นโทษแห่งการกระทำให้เห็นและรู้ในเรื่องของกฎแห่งกรรมดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ยังมีอุปนิสัยพยาบาทอยู่ก็จะต้องใช้ความเมตตาที่เรียกว่าเป็นสมาธิเป็นการกำหนดในเรื่องของความเมตตาความเห็นอกเห็นใจความปรารถนาดีต่อผู้คนเพื่อที่จะได้ลบล้างไฟแห่งความพยาบาทให้ลดให้หมดให้ลดให้ลงให้หายไปนี่ก็เป็นธรรมะที่จะทำให้สลุดทำให้สลัดและหลุดออกจากการพันธนาการของกองกิเลสบางคนก็มีอุปนิสัยนอกจากพยาบาทแล้วชอบเบียดเบียนชอบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนชอบทำให้คนอื่นเขาทุกข์ทรมานล้มเจ็บล้มตายขัดสนบัก มีปัญหานั่นก็แปลว่าบุคคลผู้นั้นไม่เคยได้มีความกรุณาความกรุณาคือการเสียสละเมตตาคือการส่งกระแสจิตความปรารถนาดีกรุณาก็คือพระพุทธเจ้าที่กรุณาเราด้วยการได้เสียสละเวลาและกำลังกายออกเที่ยวเดินไปในทุกทิศทุกทางในทุกหนทุกแห่งและต้องสาธยายบอกกล่าวกับเรื่องราวต่างๆกับทุกผู้ทุกนามที่พอที่จะรู้พอที่จะเข้าใจเพื่อให้ได้เดินทางถูกต้องไม่เทยไม่ทำในสิ่งที่ผิดทำให้เสียหายจะต้องตกนรกจะต้องเป็นผู้เดือดร้อนนั่นก็แปลว่าพระพุทธองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณไม่ว่าผู้ใดก็ตามจะเป็นบุคคลชั้นสูงชั้นต่ำจะถือว่าจะได้รับความกรุณาจะเหนื่อยยากแค่ไหนอย่างลำบากอย่างไรก็จะต้อง เดินทางไปในทุกทิศทุกทางควรที่จะพักควรที่จะผ่อนควรที่จะยุติควรที่จะทำให้เกิดความผาสุกต่อตนเองไม่ว่าเวลาใดๆก็ตามเป็นเวลาแห่งการที่จะต้องช่วยเหลือไม่ว่าสติปัญญากำลังวังชาเดินทางไปไกลแค่ไหนพระพุทธเจ้าก็จะถือว่าเป็นหน้าที่เป็นความปรารถนาดีอยากจะเสียสละให้เขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้พ้นจากอำนาจแห่งความทุกข์ยากลำบากความทรมานนี่ก็คือเป็นพระมหากรุณาธิคุณมีเมตตาแล้วก็มีความ เสียสละที่เกิดขึ้นในจิตใจถ้ามาเปรียบเทียบกับมนุษย์แล้วหลายคนก็มีแต่ความเมตตาแต่ไม่ลงมือทำไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการยื่นยื่นไม้ยื่นมือไม่มีการออกเรี่ยวออกแรงไม่มีการช่วยในสิ่งใดๆก็ตามมีแต่ความปรารถนาอยากให้เขาพ้นทุกข์แต่ไม่แสดงออกไม่ เป็นผู้ที่กระทำใดๆนั่นก็คือเป็นผู้ที่ยังไม่ได้เป็นพรหมร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแค่จิตใจดีแต่ไม่เสียสละแตกต่างจากพระพุทธเจ้านอกจากจะปรารถนาดีแล้วก็ยังเสียสละอีกทุกวันเวลาเวลาที่อยู่กับการพักผ่อนมีน้อยนิด เพราะว่าเวลาทุกวินาทีอยู่บนโลกนี้เป็นเวลาที่จะต้องทำให้สัตว์โลกตื่นให้รู้ให้ได้เข้าใจให้พ้นจากทุกข์ยากลำบากนี่ก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะได้รู้ว่าประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นนั้นก็ได้ให้เรานั้นทำในสิ่งที่เป็น คุณงามความดีเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีบางคนนั้นก็เป็นบุคคลที่ไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ยินดียินร้ายกับใครและบางบางครั้งบางคราก็อาจจะเกิดความรู้สึกแห่งความอิจฉาริษยาเรียกว่าไม่มีความ ชื่นชมยินดีในความสำเร็จในความทุกข์ร้อนของใครจะเป็นคนที่เอาแต่ความสุขของตนเองเอาแต่พอใจของตนเองพระพุทธเจ้าก็จึงให้เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยเรียกว่ามุทิตาจิตใช้เป็นกรรมฐานใช้มีในการทำให้จิตใจนั้นเกิดความรู้สึกแห่งความใส่ใจสนใจเพราะมนุษย์จะไม่ใส่ใจไม่สนใจกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างยุ่งทรมานก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนั่นก็คือความ เห็นแก่ความสุขของตนเองไม่มีความกรุณาไม่มีความเมตตาไม่มีความเอาใจใส่เอื้อเฟื้ออาทรต่อผู้คนต่อผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธเจ้าก็จึงให้ผู้ที่ปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรมได้เรียนรู้ว่าเราก็ควรจะมีความเอาใจใส่ต่อผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหากเขามีความตกต่ำก็พยายามส่งจิตส่งใจปรารถนาหาหนทางให้เขาพัฒนาขึ้นหากเขาได้ประสบผลสำเร็จดีแล้วก็เป็นผู้ให้กำลังใจเป็นผู้ยินดีกับความสำเร็จแต่ความสุขที่เขาได้รับนั่นก็คือจิตใจของผู้ประเสริฐที่